สวัสดีครับ ผมเจริญยธิกุล เจ้าของแฟนเพจข้อคิดประจำวันกับเจริญยธิกุล รวมไปถึงช่อง YouTube และพอดแคสต์ ช่องพลังชีวิต ก็จะนำประสบการณ์ในการสร้างผู้นำแล้วก็เป็นวิทยากร มาหนุนใจพี่น้องนะครับ 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 1 จะบอกว่า แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้ ทั้งภาษามนุษย์และภาษาทูตสวรรค์ แต่ถ้าปราศจากความรัก ข้าพเจ้าก็เป็นเพียงฆ้องหรือฉิ่งฉาบที่กำลังส่งเสียง พี่น้อง เปาโลจึง สรุปเลย การวัดการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ได้วัดที่ การเกิดผล เพราะว่า คนชาวโลกที่ไม่มีพระเจ้า เขาก็ประสบความสำเร็จ ได้ มากกว่าเราเสียอีก เขาไม่มีพระเจ้า เขาก็สามารถที่จะ ทำการ ยิ่งใหญ่ ในด้านต่างๆได้ ชีวิตคริสเตียนนั้น ไม่ควรวัดการเจริญเติบโตที่ผลงาน ต้องวัดที่ชีวิตในความรัก เพราะเปาโลได้พูดถึง ของประทานทั้ง9อย่าง ที่เน้นอัศจรรย์หมดเลยนะครับ ใน1โครินธ์บทที่12แต่เปาโลก็บอกว่า อัศจรรย์ทั้ง9อย่างที่ทุกคนมีนั้นไม่สามารถพิสูจน์ถึงการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณได้ และทุกคนต้องแสวงหาของประทานที่ยิ่งใหญ่และสูงกว่า ยิ่งใหญ่และสูงกว่า ของประทานในด้านการอัศจรรย์นี้หรือ การเกิดผล ในการ รับใช้ สิ่งนั้นก็คือ ความรัก ความรักนี้ใหญ่ที่สุด เพราะว่า ความรักนั้น เป็นพระลักษณะของพระเจ้า เปาโลพูดดีนะครับบัดนี้ข้าพเจ้าจะสำแดงหนทางที่ดีเยี่ยมที่สุด เรามีของประทานรับใช้พระเจ้าก็ดีนะครับแต่สิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุด สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้านำเรามาสู่อาณาจักรพระเจ้า ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่บังเกิดใหม่ และสิ่งนี้เอง ทำให้เราทั้งหลาย ได้รับความรักของพระเจ้า สิ่งที่ดีเยี่ยมที่อาจารย์เปาโลพูดนี้ก็คือ ความรัก และเปาโลยกตัวอย่างเรื่องความรักภาพแรกก็คือ ถ้า ใช้ของประทาน ได้อย่างอัศจรรย์แต่ถ้าไม่มีความรัก แม้กระทั่งพูดภาษาแปลกๆได้ พูดภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่ปราศจากความรัก ก็เหมือน ฉิ่งฉาบที่กำลังส่งเสียง จะอธิบายตรงนี้นะครับ คือในบรรดาเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายเครื่องเป่า เครื่องไฟฟ้า มักจะมีท่วงทำนอง สูงต่ำ เขาเรียกว่าเมโลดี้มีเสียงเพลงเป็นเพลง มีท่วงทำนองมีมิติ ของตัวโน้ตนะครับ แต่ว่ามีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องเคาะเนี่ย คือถ้าหากว่าไม่มีเครื่องดนตรี ชิ้นอื่นมาช่วยแล้วนะครับจะไม่ไพเราะเลยก็คือ เครื่องเคาะ ยกตัวอย่างกลองเนี่ยถ้าตีเดียวๆนี้นะครับ มันก็จะคงไม่ไพเราะเพราะมันไม่มีท่วงทำนองไม่มีแต่จังหวะ แต่ว่า กลองก็สำคัญเพราะว่า ตัวกลองนี้เองนะครับ เมื่อนำมาเล่นกับวงดนตรีแล้วมันจะให้ จังหวะ ดังนั้น อาจารย์เปาโลกำลังจะบอกว่า ถ้าหากว่า เราใช้ของประทานก็คือ มี อัศจรรย์หรือรับใช้พระเจ้าก็เปรียบเสมือนกับเครื่องเคาะจังหวะ ที่ทำให้มีพลังนะฮะมีจังหวะชีวิตที่ดี มีเสียงสัญญาณชัดเจน แต่ถ้าไม่มีความรัก มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะความรักก็เปรียบเสมือนกับเมโลดี้ ท่วงทำนองเข้ามา ดังนั้นการใช้ของประทานใดๆถ้าไม่มีความรัก ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นภาษาแปลกๆการเผยพระวจนะ ความเชื่อ ล้วนแต่เป็นของประทานที่ประกาศสำแดงถึงความ ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มันน่าตื่นเต้น นะ แต่ว่า สุดท้าย ถ้าคนต้องการในชีวิตต้องการที่สุดก็คือต้องการความรักมากกว่าความตื่นเต้น นะ ถึงแม้เร้าใจแต่ไม่มีความรักก็ไม่มีประโยชน์ ความรัก ให้ชีวิตความตื่นเต้นให้ความสนุกสนาน ความรัก ให้ความสุข แต่ความตื่นเต้น อาจจะให้ความสนุกเท่านั้น อาจารย์เปาโลก็เลยบอกกับเราว่า ถ้าหากว่ามีของประทานที่อัศจรรย์น่าตื่นเต้น แต่ไม่มีความรักก็ไม่มีประโยชน์ ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะในตรงนี้เปาโลกำลังจะบอกว่าชาวโครินธ์ ถึงแม้ว่าจะทำอัศจรรย์อย่างมากมาย แต่อัศจรรย์นั้นไม่ได้ทำด้วยความรักก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า ความรักที่เราแสดงออกไปนั้น ควรจะเป็นความรัก คือ รักคน ไม่ใช่ รักของประทาน บางคนนี่รับใช้พระเจ้าเพราะว่า รักการรับใช้ รักในตำแหน่ง รัก ในของประทานนี้ แต่เขาไม่ได้รักคนก็ไม่มีประโยชน์เราต้องรักคนเพราะว่า เรารับใช้เพราะเราต้องการช่วยเหลือคน เราต้องการที่จะให้คนคนนี้เจริญเติบโตขึ้น พระเยซูทรงรักษาโรค ด้วยความรัก เรารัก เพราะว่า เราสำแดง พระลักษณะของพระเจ้า ที่เป็นความรักออกไป จึงอยากจะหนุนใจว่าขอให้เราทั้งหลายรับใช้พระเจ้าเนี่ย ต้องมีความรัก ถ้าไม่มีความรัก ก็ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะว่า มันจะเป็นการโอ้อวด เป็นการที่จะ โชว์ตัวเราไม่ได้โชว์พระเจ้า แต่ถ้าเรารับใช้พระเจ้า ด้วยความรัก ก็เป็นการโชว์พระเจ้า ออกไป ไม่ได้โชว์ตัวเรา ตรงนี้จึงบอกกับพี่น้องว่า ถ้าจะ ตำหนิ นี่พูดถึงการรับใช้นั้นนะครับ ติเตียน สั่งสอนแก่ผู้ใด ให้คิดดีๆถ้าคิดว่าตัวเองทำเพราะว่า รัก เขา ปรารถนาดีต่อเขา ก็จงทำไปเถอะ แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้รัก ก็อย่าทำเลย เพราะมันจะเป็นการทำร้ายมากกว่า พี่น้องคนเราสัมผัสได้นะครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่พอจะรู้ได้ว่า สิ่งที่คนคนนี้กำลังทำกับเรานั้น เขาทำด้วยความรัก หรือทำเพราะหน้าที่ หรือทำด้วยอคติคนเรามันดูออก แต่วันนี้ อยากจะท้าทายเรานะครับว่า เราต้องตั้งใจเลย ตั้งใจว่า ถ้าจะทำ จะสอน จะเล่น จะ คือเล่นหมายความว่าเล่นดนตรีนะครับ หรือจะสอน หรือจะตักเตือน ขอให้ เราตั้งใจเลยว่าทำทุกอย่างด้วยความรัก มีคำพูดหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า ถ้าวันหนึ่งมาเรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า พระเจ้าอาจจะถามเรานะครับว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นเนี่ย เจ้าทำนั้น เจ้าได้รักมากพอแล้วหรือยัง ทำด้วยความรักหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญนะ ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถตอบพระเจ้าได้ว่า เราทำเพราะว่าความรักเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์ อย่างยกตัวอย่างนะครับอาจารย์พยายามที่จะเตือนสติตัวเองนะครับว่า จะตัดสินใจ ทำอะไรไปเนี่ย คิด มากเพราะวันหนึ่งมาถ้าวันหนึ่งขึ้นสวรรค์เนี่ยพระเจ้าถามว่า สิ่งที่เจ้าทำไปนั้นเนี่ย เจ้าได้รักเขามากพอแล้วหรือยัง ได้ทำเพราะความรักหรือเปล่า เราก็จะตอบว่า พระเจ้าผมได้ รัก อย่างเต็มที่แล้ว ทั้งรักทั้งอดทนอย่างเต็มที่แล้วอันนี้เราก็ปลอดภัยละ ดังนั้นความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราทำเพราะ อคติหรือว่าทำเพราะโกรธ ทำเพราะว่า อารมณ์เนี่ยอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำใจเย็นๆก่อน เราต้องรอนะครับ ให้ สงบจริงๆแล้วก็ ให้ทำด้วยความรักจะดีที่สุด นี่คือสิ่งที่หนุนใจเรานะครับว่า เราจำเป็นมากที่จะต้อง ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยต้องทำด้วย ความรักขอให้เราที่จะ ตระหนักว่า คนเขาก็รู้ นะ ดังนั้นคนที่เก่งเนี่ยสู้คนที่รักไม่ได้ เขาอาจจะเก่งนะครับทำเพราะหน้าที่นะทำเพราะบทบาทแต่คนที่รักเนี่ยเขาจะทุ่มเทเวลาเขาจะยินดีที่จะ จ่ายราคาเขา จะรู้สึกไม่มีการทวงบุญคุณไม่มีการโอ้อวดใดๆทำด้วยความถ่อมใจทำด้วยความรักก็ จะดีกว่าเห็นชัดกว่า ในตรงนี้ ดังนั้นความรักคืออะไรล่ะ ในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ ความหมายของ คำว่า รักในภาษากรีกหมายถึงการสละความเห็นแก่ตัว การสละความเห็นแก่ตัวของเรา เพื่อเห็นแก่สวัสดิภาพของคนอื่น ในตรงนี้ก็ ยกตัวอย่างคนหนึ่งนะครับ คนนี้ชื่อวินเซนต์แวนโกะ วินเซนต์แวนโกะนี่ ก็ เป็นคนที่วาดภาพ แล้ว พี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยถูกไล่ออกจาก การเป็นผู้รับใช้พระเจ้ามาก่อน คือคนนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยรับใช้พระเจ้า เขาก็ เป็นนักบวช แล้วก็ มีเงินเท่าไหร่นะครับเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่ ทุกข์ยากลำบากในเหมืองแร่ยากจนมาก เขาได้เงินสวัสดิการได้เงินอะไรมาก็เอาไปทุ่มเทให้กับ แจกจ่ายคนยากจน ในเหมืองแร่ จนตัวเองไม่มีกินนะครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องยืมเงินจาก น้องชาย นะเพราะว่า ต้องเอาเงินไปบริจาคให้กับคนจนแล้ว ปรากฏว่าทางหัวหน้าคณะก็บ่นนะครับว่า ให้เงินมาใช้เนี่ยแต่ทำไมไปแจกจ่ายคนจนหมดเขาสงสาร มีเงินเท่าไหร่ก็ไปแจกคนจนหมดนะครับ แล้วพวกคนจนก็รักเขานะ สุดท้ายวินเซนต์แวนโกะก็ต้องออกจากการรับใช้เพราะว่าจนมากไม่มีเงินมีทรัพย์สมบัติมีเงินทั้งหมดไปช่วยคนจนหมดนะ ก็เลยต้องออกจากการรับใช้พระเจ้านะ จากนั้นก็ วันหนึ่งมานะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปตลาดปรากฏว่านั่งอยู่ดีๆก็ปรากฏว่า เก็บช็อกกับกระดาษได้อันหนึ่ง ก็เลย เอามาวาดรูป ตอนนั้นเขาอายุมากเลยนะครับ พอวาดรูปเสร็จปุ๊บเขาพูดตะโกนคำพูดหนึ่งนะครับพบแล้วนะ <laughs> ที่บอกว่าพบแล้วก็เพราะว่า เขาเพิ่งมารู้ตัวเองว่าเขานั้น ชอบวาดรูป จากนั้นมาวินเซนต์แวนโกะก็เลย หยุดอาชีพการรับใช้นะครับที่ยากลำบากเพราะว่า มีเงินเท่าไหร่ก็ไปแจกจ่ายคนจนแล้วก็ถูกหัวหน้าคณะว่าโง่ทำไมเอาเงินไปจ่ายคนจนเขาให้เงินมานะไปใช้นะ ก็เลยกลายเป็นศิลปินดังนะครับหลายคนคงจะเคยได้ยิน ชื่อวินเซนต์แวนโกะ ที่ดังไปทั่วโลก ในตรงนี้ก็ เอามาเล่าเราฟังว่าเขาเนี่ยรักสมาชิกมากจนยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับสมาชิกได้ แต่สมัยนี้นะครับก็จะต่างกันผู้รับใช้พระเจ้าค่อนข้างจะมีเงินนะฮะเพราะว่า ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกมากมายยิ่งต้องรักสมาชิกมากเป็นพิเศษนะผู้รับใช้ไม่ใช่ผู้จัดการนะครับผู้รับใช้พระเจ้าคือ ตัวแทนของพระบิดาที่จะมาสั่งสอนและเป็นแบบอย่างในการเสียสละให้กับสมาชิก แต่ไม่ได้หมายความว่าต้อง ทนทุกข์ทรมานให้สมาชิกเห็นนะฮะอันนั้นสมาชิกก็จะยิ่งลำบากใจนะฮะเพราะว่า ความหมายว่ารับใช้คือมาเสริมสร้าง มาเป็นแบบอย่างการสอนการสร้าง ให้กับสมาชิก เป็นแบบอย่าง ในการที่มีท่าทีที่รักพระเจ้านะครับ ก็หนุนใจว่า ขอให้เราแสดงความรัก โดยที่สลัดความเห็นแก่ตัวและมีชีวิต ในการที่จะ ปฏิบัติผู้อื่นเหมือนกับความรักของพระคริสต์